สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตาอ้นก็จัดวันเกิดให้กาน้าเด้อพี่น้อง
บ่ได้จัดดอกแบบสร้างสรรค์กัน
มา สังสรรค์กันเล็กน้อยเด้อพี่น้อง
เล็กน้อยๆเชิงจัดดอกพี่น้อง
กำลังเฮาก็มาแต่ซื้อเค้ก
ก็คือก็เพิ่นหั่นล่ะ
มา กับตาอ้นพี่น้องเพิ่นบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเพิ่น
หมูกระทะบ่มีใครอยากหมูกระทะ
อืม บ่กินหลายแล้วไผก็บ่อยากปานใดมันนั้นโดนๆกินเทื่อหนึ่งไคอยู่
มีอัน ปิ้งจีนกับ
ปิ้งจีนกับ
จามเอ็น
จามเอ็นแล้วก็จามอันนั้นเด้อพี่น้อง
นี่
จามหัวใจนั่นล่ะ
คือบ่เปิดแฟลชนะเฮ้ยบ่มืดบ่
ได้อยู่
นั่นเด้อเออ
แต่ก็ ขาดบ่ได้ก็คือนะเนาะ
เค้กไม่ทันสุก
แต่ของวันเกิดต้องมีเค้กนะพี่น้อง
บ่แน่ใจว่าเป็นเดือนนี้วันนี้จักหยังแหละฮะ
นี่แหละ แม่นละแต่ก็น่าก็จะบ่เคยแต่เกิดมาก็ยังบ่เคยเฮ็ดวันเกิดเด้อพี่น้อง
ขึ้นแล้วก็เลยจัด แต่ก็จัดให้เพิ่น
อืมก็ดีกันละ อืมตาอ้นก็จัดแจงอยู่พี่น้องบ่าวแฟนสาวนุกเพิ่นก็ยังอาบน้ำอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิมา
เติมหล่อก่อนนะ
อืม
เอาให้เติมหล่อก่อน
มาสังสรรค์นำกันแล้วพี่น้อง มากินนำกันละ ตาอ้นก็จัดแจงเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
หาน้องๆมาจ้ะ
แม่นละถามน้องๆพี่น้องน้องแล้ว ไปเฒ่าน้อยแล้วก็พ่อเฒ่าวันมากินนำกัน น้องลุง เด้อพี่น้อง
ลุงลุงมาเป่าเค้กลุง
หน้าตาของเค้กอะ ที่สลักชื่อใส่ว่ากาน้า
เพิ่นมัก สีขี้เถ้า
แม่น
สีสีคือดินนี่เฮ้ย
อืมบัดนี้เค้กผู้ชายมักแบบนี้เด้อพี่น้อง
แต่คือมีเจ้าหญิงซะเฮ้ย
เอ้า อย่าก็ได้เป็น
เอาเอาออกเนาะ
อืมเอาก็ได้ มาแล้วพี่น้องแม่น้อย
โอ้เค้ก
มารวมตัวกันแล้ว
มานั่งลูกนั่ง
บายดีพี่น้อง
โอ้ยขยะอย่าไปเขี่ย
โอ้เค้กช็อกโกแลตเลย มาแม่นัดเอ้ย
มา
นัดกำลังมาเด้อพี่น้อง
ถ้ายังมันเกิดซื้ออันโออิชิได้เอาหันเอา
โอ้ยมันเป็นหยังก็ได้เนาะ
ของคนมันเกิดกันหน้าวะวะให้ไปซื้ออันนั้นมากินกัน
<laughs>
น้ำในไทยคืน
เท่าน้อยเด้อให้แสนหนึ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยขอบใจแม่เฒ่าน้อยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
Happy birthday เด้อ
โอ้ยสิ
เออ
ร่ำรวยกว่าเก่า เนาะ
คือเป็นอวยพรให้เนาะ
กาน่า
เอาไว้
เพิ่นก็มีเงิน
ขอบมกขอบใจหลายๆอวยพรเพิ่นให้คือกันให้สุขภาพแข็งแรงปีใหม่ปีเมือนให้โชคให้ลาภ
แสนหนึ่งประกอบส่วนใส่กันหน้าเด้อพี่น้อง ประกอบส่วนในงานวันเกิด
โชคลาภคือกันเด้อ
คลิปเฮาสองคนก็ให้ปัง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 
<laughs> เออ
เนาะ
<laughs>
เออ น้องนัดมาไหมลูก
พี่น้อง
อันนี้ก็คงพี่ปิ่นเด้อเฮ็ดให้
ของเอฟซี
งอน้อย
พี่น้อง
เพิ่นฝากให้เด้อพี่น้อง
ก็บ่รู้จักนำเจ้าลูกหลา
มื้อนี้มามื้อนี้เนาะ
แม่นแหละของ เอฟ ซี จ้าขอบคุณพี่ปิ่นหลายๆเด้อจ้าขอบคุณ ที่เฮ็ดภาพสวยๆงามๆมาให้อันอ้นกับกาหน้าเด้อ
มานั่งที่มานั่งที่
เป็นที่ระลึกไว้เนาะ
เอ้ยเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงปีใหม่ปีเมือนนี่
แม่น
นั่งแล้วแม่เจ้า
เดินทางไปเที่ยวไปหยังก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญให้แหละก้าวหน้ามาเนาะ
แม่นเลยๆนะ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อเอ้ยขอบคุณหลายๆงามมักหลาย
แม่นแหละก็น่าก็หักนะ
อ้นกับกาหน้ามักแห้ง
<laughs> มีแต่ผู้โอนกันนะ
แย่งอยู่เบิดมือขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ
พากันนั่งแย่งอยู่นะไหม
เออ ต้องขอขอบใจพี่ปิ่นหลายๆเด้อพี่ปิ่นเด้อ
ขอบคุณหลายๆ
ที่เฮ็ดรูปสวยๆมาให้กาน้ากับตาอ้นแล้วก็เบิดทุกคนเนาะเราเฮ็ดให้เนาะ
แล้วก็มียังมีซอสีให้น้องลุงน้ำน้องลุงอันขอบใจป้าป้าปิ่นเร็ว
มาทุกคน ได้ยังแน่ลูก ขอบคุณป้าเป็น
ขอบคุณด้วยจ้าป้า
ถ่ายคลิป
ซื้อซอสีให้น้องลุง
ที่ซื้อซอยสีให้น้องลุง
น้องลุงมักหลาย
น้องลุงมักลาย
เพิ่นมักแต้มรูปอยู่แล้วขอบคุณหลายๆเด้อ
ว่าผ่านไปอย่าง
ฮะ ยังลูก
ใช้รูปใช้รูปปะ
สั่นๆ
ตอนนี้กำลังไต่เทียนพี่น้อง เป่าเค้กให้บ่าวหน้า Happy Birthday บ่าวหน้าพี่น้องไอ้เคย ลม สนุกเข้าไปสนุก อ้นก็เป็น
Birthday to you Happy birthday to you
บ่าวภาพเออบ่าวภาพอะ <laughs> ลงแล้วพี่น้องบ่าวแพนยังแต่งตัวนะพี่น้องเด้อ
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you เป่าเลยจะเลือน
เป็นยังดอก
ขอให้
ไต่ไฟ
ให้ลาภขอให้กาน้ามีความสุขที่อยู่กับข่อยเด้อ
รวย
ให้ร่ำให้รวย ให้เฮาทั้งสองคนเรา
ต่างสาครอบครัวให้ให้มีหน้าเอ้ย ตั้งมกตั้งใจซื้อรถใหญ่ดี
โอ้ยขอบใจหลาย
มาว่าแม่
สวัสดีพี่น้อง
เอาประวันเลยจ้ะ
มันนี่ก็มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินเค้กเด้อพี่น้องกิน
มีดมาปาดแม่
กินปิ้งจีนประมาณนี้แหละพี่น้อง
เอ้เอา
รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้อง
ไปมาพี่ลูกเอ้ยอยากกินเค้กเชยกินเค้กสั่งมาก่อนก็ได้
ลูกสาวก็ดีใจเลยลูกสาวน้องลุงพี่น้อง
โอ้ยเอาอันใด
เอาตัวใดลูก
ให้เปิ้ลก่อนเปิ้ลก่อนเอาสีเขียว
สีเขียวจากสีเลย
โอ้ยเอาอันนั้นเลย
ชวนเอาเลยวะ
ตัดเลยตัดเลยเออเห็นอันนั้นเลย
อ้นก็เป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ให้คนหน้าก่อนก็ได้
โอ้โห
พาถึงกัน
ร่ำรวยร่ำรวย Happy Birthday ก็ได้เนาะน้าสาว
แม่
นอนรับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน เงิน ทองก็ไหลมาเทมาไอ้หน้าก็ได้
มาหาลูกสาว
น้องลุง นี่ได้สีเขียวแหละ
กินตัวนี้ได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
ของคุณใหญ่ได้บัดนี้เนาะ
ของผู้ใหญ่ได้
ของผู้ใหญ่
บ้านได้ได้
เอาเฮ้ย
ปาโต
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาใส่เนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะ
พาจะป้อนกัน
ปาดน้อยนึงก็ได้นะบ่ต้องปาดหลายดอก
เอาอะไร
ยันตุ้ยลงแล้วนะ
ยันตุ้ยแซ่บบ่แซ่บบ่เค้กแซ่บบ่
น้อยนึงมัน หลายคนเออ
อืม
ไปกินกับน้องนัดก็ได้ดอกพอแล้ว
บ่ต้องกินกับตาอ้นก็ได้ละ
อืม
เฮาบ่ปาดก็ได้เด้อเฮา
เจ้าสิเอื้อนัดรถหุ่น
ครีมนี่เฮาบ่มักปานใด
บาดได้น้องไปอยากเพิ่มน้ำหนัก
บ่บ่มัก
อ้าว
เพิ่มสิซิม
เอ้ยนัด
อ๋อให้ร่ำ
มอบให้
เอ้ย
ให้รวยมา
ทางพระโตกเลยใช่ไหม
ไอ้นัด
เป็นสิริมงคล
ไอ้นัด
แก่เจ้าของวันเกิด
มามาพี่น้องมากินน้ำกันอันนี้กินกับผัวก็ได้
ไอ้นัด ใคร
เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของ
ไอ้นัด
ซีมเด้อพี่น้องเด้อ
วันเกิดเด้อเจ้าของวันเกิด
ข้าเจ้าอย่าอยากลดหุ่นอ่ะกินเท่าไรก็อ้วนที่เก่า
ซีเบิ่งน้ำเองก่อน
ให้ขยันขยันขึ้นกว่าเดิมเด้อ
ให้เจ้าภาพ
ให้
แซ่บเสยแซ่บ
จงเจริญมันบอก
ให้อันให้เช่าเล่นเกมเด้อ
เสยพี่น้อง
ยังอยู่อะ
ไอ้น่ะ
อีเพชรบ่พี่น้อง
บ่ได้บอกแล้ว มากินมากินมาเนี่ย
มามาพี่น้องมาในตั้งกล้องไว้อ้นก็มาเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อลงมือแล้ว
แซ่บเนาะ
อ่ะพี่น้อง
ใครก็ที่ด่านเลย
เย็นเลยละ เย็นเลยละทำไง
เขากินสิ้นดาดดุเนาะ
โอ้ย
มากินต้มไก่หัวจะไข่ใส่พร้อมมะขามป้อมใส่น้ำ
เย็นเลย
อือหือ
เออเป็นยังดอก มันเกิด แซ่บบอน้องนัดลูก
แซ่บเสย
มันต้องมีน้ำเก๊กฮวยเหรอวะงาน
ของหมักไปแล้วมาบ้าน
ไปได้ลูก
วันเกิดเนาะ เสียงใคร
สาวอ้นบริการ
เด็กเสิร์ฟ
กินแต่ผักอะไรดีเจ้ากินอะไรอัน
ส่งเลขบัญชีมาแน่
หมูอะ
เดี๋ยวให้เขาโหลด
เอาแต่ผักเนาะ
บุกินจัง
กิน
ข้าเจ้าอยาก
เอาเลขบัญชีถูกป่ะ
กิน
ลดหุ่นก็กินแต่ผักค่ะ
เครือบ่เนี่ยนะ
ฮะ
ไม่ต้องกินแนวของอ้วน
กินเดี๋ยวน้องบอก มันขึ้นของหวังว่า
ซื้อหมูกระทะผมมีใครอยากเลย
ๆขี่ค่ะคันกินของ
อืม
จัดแนวนี้ซะ
อ้วนๆแห้งอ้วน
ที่อะไรวะเนี่ย
ห้องบ่ค่อยอยากไปหมูกระทะมันกินดูเนาะ อันนี้ก็ยังอะไรมันเป็น
บัญชีเคย
เอาแล้ว ไปลูก
บัญชีเอาลงมา
โอ้ยลุงกินบ่ได้เพชร
แก้วนี่เพชรแดงๆ
แจ่วอันแจ่วอันนี้แจ่วปิ้งจีนมันก็เผ็ดนะ
เอาเอาหนังคัดมาให้แม่คัดแป้ง มะเขือก็
สวัสดีพี่น้อง
มันมีตลาด
เสียงรถก็เบิ่นเบิ่นบั่นๆอยู่เนาะ โอ้โห
วัยรุ่น เล็กหน่อย น้องนัดมากถึงน้อง มากเยอะเลย
พี่น้องจะกินข้าวกับเค้กมึงเลยพี่น้องเลย
อ่า
กินกับเค้กเลย
เอาที่สบายใจเลยบอกไหม
อื้อหือแซ่บเสยพี่น้องแซ่บเสย อืมรอด
สุดยอด
หวานนี่บอก
แซ่บไรมา
หวานมันบอก
เออนะเบยตัว เบยอยู่ให้ให้ให้กินดิ
อยากกินหมูกินแต่ผัก
สน้อย สน้อย
พักเลย
จับไปเลย
เอาเรียนไป
อืมยังบ่ถึงเลย
มา
บักเพชรหรือ
ไป
เพชรนะแซ่บ
ตัวไร
นี่บักเพชร
เพชรมีเฮ้ยแซ่บกว่า
โอ้ยให้ผัวเพชรไปให้เบิ่ง
มันน้อยกว่ากินมาสองไม่อะ
หวาน
หวาน
เพชรบัวเพชร
thank you
อืมเพชรหวานเพชรไหนก็คือหันไป
มาสุขสันต์วันเกิดมา
มา
ส่งมาลำรวยมาสุขุสุข
มาร่ำรวยเด้อวันเกิด Happy birthday เอาเอาใจของบอกเพชรเด้
ดูแฟนอยู่ทางหลัง
มาสนุก ตอนเค้กโอ้ยอะไรกันนะ
มามามาอยู่ดีมีแห้งมาสุขุสุขคน
ดีไม่แห้งแดงไม่ฮีเลยพี่น้อง
สั่งสรรค์กันเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาผู้ใหญ่นี่อันนั้นกินสำเนียงก็รู้เลยเนาะ
แซ่บแล้วเพชร
แซ่บบ่สีเขียว
สบายดีนะจ๊ะพี่น้อง
ลุงแซ่บบ่ลูก
แซ่บอยู่
ทุกคนของหวานเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บเจ้า เผ็ดบ่หวาน หนังย่านเชื่อ
พริกหยวกอ่ะเด้
อืมเผ็ดหยวกของเรา
มันเผ็ดใดสื่อหักมันกับเผ็ดน้อยหนึ่ง
มันคืออ่อนแต่
อืม
เผ็ดแห้ง
มันออกหวานๆนะส่วนหลาย
อ่อน
โอ้ย
ไม่ไหวทางนั้น
แมลงไข่ของขวัญเลยพี่น้องเอ้ย
ยังเนาะเนาะเนาะตาเมาบ่เนาะ
จะเมาบ่ ไอ้เลย
ของขวัญยายสู
คนคนอยาก
เด้อพี่น้อง
กล่องของขวัญไหมความว่ากล่องของขวัญยายสู
มักเล่นน้ำบุมักเขือ
หน้าหมักบ่ลูก ต้องอันนั้นไหมวะ อย่าสูบ
เด็กน้อยแต่งว่าเนาะเด็กน้อยเนาะ
ไว้ไก่เข่า
แป้งนั่งนี่เป็น
เสิร์ฟก็ได้พี่น้องอ้นเป็นเด็กเสิร์ฟเมื่อนี้ วันเกิดไอ้เคยทั้งที่เนาะ
เทิบเทิบ
เป็นกระหาต้นนี้อย่างแล้วพี่น้อง
ไม่หมู
ยังหมดแล้ว
จะเป็นได้ไลฟ์เติมแล้ว
รถหนึ่งไป
มันบ่ได้หลายเป็น
จำประมาณโลโลเนาะ
มันแน่นนี่มันเนาะ
มื้ออื่นมันก็อยากกันนั่นแหละหัวแน่นะ
เนาะก็คือหลายเนาะ
นี่ก็น่าขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ หน้าเลยพี่น้อง
ตื่นเต้นเว้ย ตื่นเต้นปะ
ก็ขอบใจตาอ้นเลยพี่น้องที่จัดวันเกิด
ว่าเถอะเอาแม่
อย่าลืม
เฮ้ยเอาเกิดค่อย
เออบ่ซั่นกะเอา
แล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่
สี่ดอกค่อยเด้อสิบสี่กุมภา
ได้ได้
สวยๆมาเป็นทีละลึกให้กันหน้าเลยกับตาอ้น
ขอบคุณหลายๆเอ้ยขอบคุณหลาย
ขอบพระคุณคือกันนะจ้าพี่ปิน
ฝากช่องน้องนัททีเคสด้วยจ้า
ฝากช่องนี้เลยพี่น้องบอกให้
ได้จ้าพี่น้อง
ขอแพ้สาวนุกจ้าพี่น้อง
บาย
บายพี่น้อง
ๆน้องลุงผักส่องไหมลูก
ฝากช่องน้อง ลุงคนน่ารักด้วยจ้าบ๊ายบาย